สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ topic ของเราในวันนี้คือ สำนวน ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำยากกันก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ Take out your notebook and write number one, number two and number three. Are you ready? ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำยากคำที่หนึ่งนะคะ Number one คลาใคร Number two ทะเลถลาย Number three สำนวน เฉลยคำยากนะคะ Number one คลาใคร คอรออาคลา ไม้มลายคอรอใคร คลาใคร Number two ทะเลถลาย เอถอรอทะเล ไม้มลายถอรอถลาย ทะเลถลาย Number three สำนวน สออำสำ นวนอนวล สำนวน เข้าสู่บทเรียนนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องของสำนวนนะคะ หรือว่าสำนวนไทย สำนวนนะคะก็คือถ้อยคำหรือว่าข้อความที่จะมีความหมายในเชิงของการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ยังให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะ เป็นสิ่งที่เราเนี่ยใช้พูดสืบต่อกันมาอย่างช้านานนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนดูรูปภาพและลองทายดูนะคะว่าสำนวนต่อไปนี้คือสำนวนอะไร เรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปนี้นะคะมีช้างมีคน เขากำลังจับอะไรกันอยู่นักเรียน เฉลยนะคะ รูปนี้ก็คือขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ ก็มีความหมายว่าลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย สำนวนต่อมานะคะ มีคน แล้วก็มีควาย คนกำลังทำอะไรคะ เฉลยนะคะ ข้อนี้ก็คือ สีซอให้ควายฟังค่ะ หมายถึงสั่งสอนแนะนำคนที่ไม่สนใจและมักจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ รูปต่อมา มีคน แล้วก็มีช้าง โดยที่ทั้งคู่ทำอะไรกันอยู่คะ เฉลยนะคะ รูปนี้ก็คือ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง ความหมายคือทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือว่าคนมั่งมีนะคะ คนรวยนั่นเอง ทั้งทางที่ตนเนี่ยไม่มีกำลังนะคะ รูปต่อมานะคะ รูปนี้อ่ะมีสุนัขด้วยนะคะ มีอ่ะกล้วย มีใบตอง มีต้นกล้วย คำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ สุนัขกำลังทำอะไร เฉลยนะคะ อันนี้ก็คือ หมาเห่าใบตองแห้งค่ะ ความหมายนะคะคือคนที่ชอบพูดเอะอะแสดงว่าเก่งนะคะ แต่ทำไมคะ แต่เขาไม่ได้ไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้กล้าที่จะลงมือทำจริงๆนะคะ รูปต่อมานะคะอ่ารูปนี้เป็นรูปกระต่าย อันนี้เราเคยเรียนกันไปเมื่อเทอมหนึ่งนะคะ กระต่ายเขาตกใจนะ ที่ว่ามี ลูกตาลหรือลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะ ตกลงมาใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเป็นฟ้าถล่มแผ่นดินถล่มใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะตรงกับสำนวนคือ กระต่ายตื่นตูมนั่นเองค่ะ หมายถึงคนที่มีอาการตื่นตกใจไปก่อนนะคะ โดยที่ไม่ได้ทันจะคิดพิจารณาให้รอบคอบเลย ก็เหมือนกับที่เราเคยเรียนไปนั่นเองนะคะ รูปต่อมานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นรูปที่เป็น มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เอาไม้จะตีเด็กนะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเอาเชือกนะคะ ผูกกับวัวหรือควายนะคะ นักเรียนลองเดาดูว่าน่าจะเป็นสำนวนอะไรเอ่ย ตอบนะคะคือรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนั่นเองค่ะ หมายถึงเลี้ยงลูกนะคะ อย่าเอาแต่รักทนุถนอมอย่างเดียว ต้องรู้จักเฆี่ยนตีหรือสั่งสอนนะคะ เมื่อทำไม่ผิดนะคะ เพื่อที่เด็กๆนะคะ จะได้ มีความเข็ดหลาบนะคะ จะได้ไม่ทำผิดอีกนะคะ รูปต่อมานะคะ เด็กผู้หญิงสองคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ อันนี้คือคำตอบนะคะ เฉลยนั้นนะคะ นั่นก็คือการ ปั้นน้ำเป็นตัวนั่นเองค่ะ หมายถึงพวกที่สร้างเรื่องเท็จให้เป็นเรื่องจริงนะคะ อ่าต่อมาอ่ารูปนี้ก็ไม่ยากนะคะ เขากำลังทำอะไรลงไปในน้ำคะ เขาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนั่นเองค่ะ เมื่อตำน้ำพริกเสร็จแล้วส่วนมากเราก็ต้องกินใช่ไหม แต่นี่เขามาละลายน้ำก็เปรียบเทียบกับว่าลงทุนไปโดยที่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้คุ้มค่านะคะ รูปต่อมานะคะ รูปนี้ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ ดูรูปภาพแล้วนักเรียนก็น่าจะตอบได้นะคะ อ่าไก่มีไก่แล้วก็มีงูนะนักเรียน ซึ่ง มันอะไรมันมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา เฉลยนะคะ นั่นก็คือไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นเองค่ะ ความหมายก็คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างล่วงรู้ความลับของกันและกันนะคะ สำนวนนะคะยังมีลักษณะที่มีความคล้องจองกันด้วยนะคะคำบางคำนักเรียนก็น่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะคะอ่ะอันแรกนะคะนั่นก็คือคอขาดบาดตายนั่นเองค่ะ หมายถึงเรื่องสำคัญร้ายแรงนะคะถึงอาจจะต้องสูญเสียชีวิตเลยก็ได้ สำนวนต่อมานะคะขุดด้วยปากถากด้วยตาอันนี้ดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนก็คือเห็นอาการเลยนะคะว่าเขามีการเหยียดหยามนะคะทั้งด้วยวาจาแล้วคือคำพูดนะคะแล้วก็ด้วยสายตานะคะ ต่อมานะคะคือปากเป็นเอกเลขเป็นโทอ่ะอันนี้เขาจะบอกว่าการพูดดีๆนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะถ้าพูดดีทำไมคะก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองนะคะ ต่อมานะคะคางคกขึ้นวอแมลงปอใส่ตุ้งติ้งอ่ะอันนี้นะคะก็จะหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยนะคะพอได้ดิบได้ดีเนี่ยมักจะแสดงกิริยาอวดดีนะคะลืมตัวนะคะ ต่อมานะคะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดคำนี้เขาเปรียบเทียบนะคะว่า คนที่มีความรู้มากนะแต่เมื่อมีปัญหาก็ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขให้รอดพ้นปัญหานั้นได้นะคะก็เลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนั่นเองค่ะ Activity ในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำนะคะจาก Quizizz ค่ะ ทบทวนความรู้นะคะสำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายในเชิงเปรียบเทียบและให้ข้อคิดนะคะ เราสามารถนำเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ถือว่าเป็นข้อคิดคติเตือนใจได้นะคะ และแล้วนะคะก็จบบทเรียนในวันนี้ไปแล้วนักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ